สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาล ก็มาพบกับพี่น้อง อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ โรคจิตวิญญาณนะครับภูตผีปีศาจวิญญาณทั้งหลายต่างๆเนี่ย มันก็จะมีหลายๆเคสนะครับ อย่างเคสแรกนี่ก็ ก็สมาชิกของอาจารย์นะครับเขาล้มป่วย อาจารย์ก็ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ไปดูอาการ นะครับแล้วก็ อาจารย์ก็ไปช่วยนวด นวดคลายเส้นเพราะว่าเขา ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเขา เหมือนมัดตาสังครับกระดิกตัวไม่ได้ ก็เลยไปช่วยนวด นะครับ หลายๆครั้งนะครับก็ปรากฏว่าเขาว่า ค่อยชั่วก็สามารถเดินได้อะไรได้ ครับตอนหลังก็ ก็ไม่ไม่ได้นวดก็เลยกลับ ก็เลย ก็กลับ ก็พอดีเขาก็บอกว่าเขาหายแล้วนะครับอาจารย์ก็กลับมาบ้าน นี่ระหว่างนั้นน่ะเขาก็ไปหาหมอโรงพยาบาลบ่อยครั้งบ่อยครั้งนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาโทรมาอาจารย์นะบอกว่า อาจารย์สุรัตน์ช่วย ช่วยช่วยหน่อยเพราะว่าเขา เข้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตายยังไงก็ไม่รู้นะครับ ช่วยบอกองค์มหาเทพนะครับ องค์พระศิวะองค์พระพรหมพระนารายณ์นะครับให้ช่วย ชีวิตเขาหน่อยนะครับ แล้วจากนั้นก็ขาดการติดต่อไป นะครับ แล้วพอ สามวันต่อมาเขาก็โทรมาเขาบอกว่า อาจารย์สุรัตน์เนี่ย ได้ไปเรียกเขาในเมืองยมโลกนะครับแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาก็ ก็อืม ก็ดีใจมากเขาบอกว่าสุรัตน์ไปเรียกเขาขึ้นมา ตอนนี้ผมก็เลยดูจากญาณนะครับดูจากฌานว่าเอ๊ะจากแหวนจากฌานที่ที่ผ่านมาปรากฏว่า มันก็เป็นเรื่องที่ ที่ ทางสมาชิกเขาโทรมาบอกให้อาจารย์ ให้อาจารย์ไป สื่อกับองค์เทพให้ ให้ไปช่วยเขานะครับปรากฏว่า ก็ อาจารย์ก็ ก็อาจเมื่อเขาไม่ได้ไปเองนะครับก็อาจจะเป็นองค์มหาเทพนะฮะได้ได้ไป ไปท่องเมืองนรกปรากฏว่าไปเจอ ไปเจอสมาชิกคนเนี้ยคุณป้าคนเนี้ยผู้หญิงเนี่ย ไปเดินอยู่ในยมโลก เดินเข้าไปในที่เปลี่ยวๆมืดๆเดินไปตามเส้นทางไปในเมือง ยมโลกครับจะไปที่นรกนะครับ แต่นี้ระหว่างเดินทางนั้น ก็ เข้าใจว่า จะเป็น เป็นสิ่งที่ที่สมาชิกเขานึกถึงอาจารย์สุรัตน์ตลอดมาก็เลยเห็น เห็นองค์มหาเทพเป็นรูปอาจารย์สุรัตน์ นะครับแล้วก็ไปไปเรียกเขาแล้วก็จูงมือเขาขึ้นมา จากเมืองยมโลกครับเป็นเป็นทางเปลี่ยวๆมืดๆนะครับเดินไป ซ้ายขวานี่ไม่มีอะไรนะครับเป็นทางเปลี่ยวๆแล้วจูงจูงเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาส่งที่โรงพยาบาล แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา อันนี้นะครับ อันนี้ เขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็หลังจากที่เขาฟื้นตัวแล้วเขาโทรมาหาอาจารย์นะครับ นี่อาจารย์เขา ก็ดูจากฌานแล้วก็เป็นไปได้ครับองค์เทพเนี่ยท่านจะลงไปช่วยนะครับแต่เขาแปลงร่างเป็น เป็นรูปร่างเหมือนอาจารย์สุรัตน์เนี่ยได้ลงไป นี่ครับ ก็ก็ก็สำเร็จตามและอธิษฐานต่อมาไม่นานนะครับมาไม่นาน ก็หลายเดือนผ่านมาเนี่ยเขาก็มีอาการแบบนี้อีก เขาบอกว่าจะไปเข้าโรงพยาบาล แล้วปรากฏว่าเขาก็น็อกไปอีกก่อนที่จะน็อกเขาบอกว่าช่วยบอก ช่วยบอกองค์เทพด้วยว่าให้ช่วยเขาหน่อย เนี่ยอาจารย์สุรัตน์ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิษฐานขอให้ปรากฏว่าเขาก็หลับไปเลยนะครับหลับไป หลับไปหลายวันนะครับ ทีนี้ ข้าพเจ้าก็ ก็เพ่งจากยานดูจากยานดูจากแหวนพลังจักรวาลแล้ว ปรากฏว่าข้าพเจ้าก็สื่อสื่อกับวิญญาณของของคุณป้าคนนี้ ท่านก็อยู่ในเมืองยมโลก นะครับล่องลอยไป แล้วก็ ลอยไปเมืองยมโลกแล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์ก็ไม่เจอนะครับในเมืองยมโลก เท่าที่ดูแล้ว ก็ขึ้นไปอยู่บน บน บนเขาเรียกดินแดนแห่งโลกจิตวิญญาณที่อยู่ติดกับโลกมนุษย์เนี่ย ก็ ก็ไปเดินอยู่ในสวน ในสวน สวนดอกไม้สวนน้ำนะครับ แล้วก็เดินเดินแต่แปลกนะครับเขาตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็ เดินไม่ได้นะครับเขานอนติดเตียงล้มป่วยอยู่แต่ว่า เท่าที่เห็นอาจารย์เห็นก็ เขาเดินเดินได้นะครับตัวลอยไม่ติดพื้นนะครับเดินไปเดินมา เขาเจ้าเลยเลยถามเขาว่า เอ้าคุณป้า ไม่กลับเหรอ ไม่กลับไปข้างบนเหรอ คุณป้าก็บอกว่า เขาไม่กลับแล้วเขาจะอยู่ที่นี่สบายดี มีความสุข อยู่ในสวนสวรรค์อิ่มทิพย์ แล้วก็ ชม ดอกไม้ต่างๆในในสวนในสวน สวรรค์แห่งนี้ เขาเขาไม่กลับ และรู้สึกว่าเขา รูปร่างแข็งแรงเดินคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่า เอ๊ะถ้าไม่กลับนั้นนะก็หมายความว่า จะไม่มา มาเมืองมนุษย์แล้วเหรอ เขาบอกเขาไม่มาแล้วเขาอยู่นี่สบายกว่าเขาไม่มาแล้ว ถ้าอย่างนั้น มันมันให้โอกาสนะครับให้โอกาสว่า จะต้องขึ้นมานะ เขาบอกเขาไม่ขึ้นแล้ว เขาอยู่ที่นี่สบายดีแล้วอยู่เรื่องเมืองมนุษย์เมืองมนุษย์นั้นมีแต่ มีแต่ทุกข์ทรมาน ต้องไปหาหมอเจ็บป่วยเป็นโรคสารพัดโรค เงินทองก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่สบาย มีแต่ความสุขนะครับแห่งดินแดนแห่งสวนสวรรค์ นี่ข้าพเจ้าก็เลยกลับ กลับมา กลับมาโดยโดยใช้ยาน ยานนะครับ ยานเข้าไปถามเขา ข้าพเจ้าก็ก็กลับมาที่ ที่บ้านของอาจารย์เนี่ยฮะข้าพเจ้าก็ดูจากแหวนจาก หลังจากวันแล้วดูว่าเขาไม่รอดแน่เพราะว่า อาจารย์ใช้สื่อสื่อจาก จากพลังจักรวาลเนี่ยไปสื่อถึงตัว คุณป้านี่แล้ว เขาบอกเขาไม่กลับ ไม่กลับตอนนี้ ก็ก็ก็เลยช่วยไม่ได้ก็หลังจากนั้นมาไม่นาน เขาก็ ทางญาติเขาก็แจ้งมาว่าเขาเสียชีวิตแล้ว นะครับ ก็เลยไปทำพิธี ตามประเพณีนะครับ ไปสวดอภิธรรมอภิธรรมศพแล้วก็มีการฌาปนกิจนะครับแต่เขาเคยสั่งไว้ว่าให้อาจารย์เนี่ย ไปส่งวิญญาณเขานะครับ เมื่อเมื่อทำฌาปนกิจแล้วเนี่ยเอาเถ้ากระดูกเนี่ยไปลอย แม่น้ำ บางปะกง นะครับด้านหลังวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้อาจารย์ก็ ก็ไปด้วยอาจารย์ก็ไป ไปร่วมพิธีกับญาติเขาหลังจากนั้นไม่นานก็ ก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อย นี่เขาเจ้าก็ก็กลับมานะครับ กลับมาก็เขาเจ้าเช็คอยู่จาก จากแหวนพลังจักรวาลแล้วก็ปรากฏว่า เอ๊ะเขายังอยู่นะเขายังไม่ไปไหนเพราะว่าอะไร เพราะเขายังห่วงอยู่ ห่วงอะไร ห่วง ห่วงลูกห่วงญาติพี่น้องห่วงบ้านที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ย ก็ยังติดอยู่ใน ติดอยู่ใน โลกมนุษย์อยู่ แต่แต่เขาก็ยัง อยู่ในสวน สวนสวรรค์นั่นแหละสวนสวรรค์นี่จะอยู่ติดกับโลกมนุษย์นะครับ แต่เขาก็ยังไม่ไปไหนก็อยู่ตรงนั้นบางทีเขาแวบลงมา มาเยี่ยม ญาติ ต่างๆในโลกมนุษย์เขาจะเราเห็นว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้เขาก็ยังไม่ไม่ปล่อยวางก็ยังไม่ไปสวรรค์ เขาก็เขาก็ไปไปมาระหว่าง โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์อยู่นี่อาจารย์ก็เห็นว่าเออเขาต้องอาจารย์ก็แผ่บุญกุศลไปให้นะนะครับ ก็เขาเจ้าก็เห็นว่าเขาก็ยังต้องชดใช้กรรมอยู่ ครับ ก็ยังวนเวียนอยู่ ในโลกวิญญาณซึ่งติดกับโลกมนุษย์อยู่นี่ครับ ก็อีก อีกสักสี่ห้าปีนะครับเพราะว่าเขาต้อง ต้องเอ่อเขาเรียกปลง แล้วก็อธิษฐานจิต ให้ละวาง ไม่ห่วงทางโลกแล้วเนี่ยเขาถึงจะหลุดพ้น และญาติได้ทำบุญกุศลไป อีกส่วนหนึ่งก็จะหลุดพ้นอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับที่ว่า ตายไปแล้วครั้งหนึ่งก็ องค์เทพก็ไปช่วยครั้งที่สองตายแล้ว องค์เทพไปช่วยเขาก็ไม่ยอมกลับก็ถึงแก่ความตายนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่คนตายแล้วฟื้น นะเราฟื้นมาแล้วก็ตายนะครับ อันนี้ก็มี มีอีกหลายๆเคสนะครับที่ว่า คนคนตาย คนตายตายจริงๆเลยครับทีนี้ว่า ก็เมื่อเมื่อก่อนนะครับก็มีมีเพื่อนของอาจารย์เนี่ย อาอายุหกสิบกว่าแล้วนะก็ ก็พบ พบพูดคุยกันอ่ะ เจอกันทีนี้เขาเจ้าก็มองมองมองหน้าดวงตาเขาไม่เห็นหน้าเลย คือเหมือนเหมือนไม่มีเงาหัวไม่มีลูกตาไม่มีจมูกปากคิ้วอะไรเขาเจ้าก็สงสัยเอ๊ะทำไม ตาพระเจ้าฝาดไปหรือเปล่า เขาเจ้าก็เลยไปทักบอกว่าเอ๊ะ คุณป้าคุณป้า ไม่มีเงาหัวนะไปทำบุญซะ เขาก็บอกว่า เขาก็ตกใจเหมือนกันนะเอ้ย เอางี้กันเดี๋ยวเขาจะไปบ้านนอกเขาจะไป เหมือนไปนอนในโรงศพ ทำพิธีต่อดวงชะตาเนี่ยเขาก็ไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ไปมากลับมาก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วตอนหลังเขาไป อีกรอบหนึ่งปรากฏว่ารอบที่สองนี่ไปถึง ก็อยู่ได้ไหมสองสองเดือนสามเดือนเขาก็เสียชีวิตเลย นี่เขาเจ้าก็ตรวจดูจากพลังจักรวาลจากแหวนแล้วเนี่ยเขาปรากฏว่าการต่ออายุเนี่ยมันต่อได้แค่ชั่วคราว ต้องต่อ เดือนสองเดือนก็ ถ้าเป็นอายุ หมดอายุจริงต้องต่อทุกเดือนนะครับ ต่อทำพิธีต่อเลือดนี่เขาไม่ต่อเนี่ย เหมือนว่าเขาหมดอายุขัยนี่ครับแล้วพระเจ้าก็เช็คดูแล้วว่าเขาก็อยู่ในโลกวิญญาณนะอยู่ที่ที่บ้านนอกนะครับ ร่องรอยอยู่ยังไม่ได้ผุดไปเกิดนะครับก็ต้องชดใช้กรรมอยู่ ก็ญาติพี่น้องเขาก็ทำบุญไปเขาก็จะรับนะครับแต่เขายังอยู่ประมาณสี่ห้าปีกว่าจะพ้นอันนี้เขา เขาตายตายจริงคือ ไม่มีเงาหัวแล้วเขาก็ตายนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆเคสนะครับที่ ที่บางทีเห็นเพื่อนๆกันเนี่ยเห็น เห็นหน้าอยู่หลับเนี่ย พอไม่กี่วันเขาเสียชีวิตเขาเจ้าก็เช็คดูอย่างอย่างมี มีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งฮะ อายุสี่สิบกว่าเนี่ย ก็คุยกันดี ก็มีวี่แววว่าเขาจะเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ เหมือนเขาเป็นลมวูบไปแล้วก็ตายไป นะครับ ปรากฏว่า มันมี สองรายติดๆเลยรายแรกก็ เป็นผู้ชาย อายุ สี่สิบห้าสิบประมาณนี้คนที่สองก็สี่สิบห้าสิบตายไล่ๆกันนะฮะ ไล่กันประมาณ ห่างกันประมาณสักสี่ห้าเดือน คนแรกก็เป็นลมตายหน้าบ้านคนที่สองก็เป็นลมตายหน้าบ้านแต่บ้านอยู่ใกล้กันเนี่ย เขาก็เช็คเขาเขาก็เช็คดูแล้วว่าอ๋อวิบากกรรมเขาเขาตายจริงเขาไปอยู่ เมืองยมโลกอยู่ ตอนนี้เขาใช้กรรมอยู่เมืองยมโลกนะครับ ก็ยังอยู่ในดินแดนของ ของ นรกภูมิอยู่ทั้งสองคนเลย เขาเช่าเช็คดู ตอนนี้ บุญกุศลที่ญาติทำไปเนี่ยก็ถึงนะครับถึง ถึงก็เขาก็จะรับอยู่แต่ก็ยังยังอยู่ในเมืองยมโลกนอกจากเขาจะมีการบวชบวชพระให้ไป นะครับสองคนเนี่ย ก็เป็นวิญญาณอันนี้ก็เป็นเคสที่ ที่เพื่อนบ้านที่เสียชีวิตแล้วจริงๆ ก็ ตายจริงนะครับ เป็นลมลักษณะคล้ายๆกันนะเหมือนเป็นลมวูบแล้วก็ตายไปเนี่ย ซึ่งอาการอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้จะมีอาการแบบนี้บ่อยนะครับคือหมดลม ทีนี้คนเราเนี่ยถ้าเรา ไม่เช็คดวง ไม่ ไม่สนใจ เกี่ยวกับ โชคชะตาไม่รู้จักบุญกุศลเนี่ย ทำมาหากินแล้วไม่รู้จักทำบุญสุนทานไม่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่นั่ง ไม่บำเพ็ญทานศีลภาวนาเนี่ยอายุก็จะสั้นนะครับอายุจะสั้นลงเพราะหลังจากถึงพุทธกาลแล้วแล้วเนี่ยอายุมนุษย์นี่จะสั้นลง ถ้าบำเพ็ญบุญกุศลแล้วเนี่ยอายุก็จะยืนนะครับแต่สองเคสที่ที่สองรายที่ผ่านมาคือเสียชีวิตทั้งคู่ นะครับ คุณแล้วก็ไม่ฟื้นถ้าอยู่ในเมืองยมโลกนะครับ อีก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 หลายปี นะครับ ก็ก็จะมีเคสอย่างเงี้ย ตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายอย่างเงี้ยบ่อยครั้งนะครับ ก็ใน ในแถวบ้านของอาจารย์นี่ก็จะมี บางทีบางเดือนตาย สองสามรายนะครับ มันเป็น เป็นยุคที่ว่าทาง เหมือนว่าเขาเก็บวิญญาณนะครับเก็บวิญญาณคนที่ ที่ไม่ได้ทำบุญสุนทานเลยเนี่ยเขาก็จะเก็บ เดือนละสามคนสี่คนไปเนี่ยเขาเจ้าก็ดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าถ้าเรา บำเพ็ญศีลภาวนารู้จัก การออกกำลังกายตัวสุขภาพแล้วร่างกายก็แข็งแรงอันนี้ก็ ก็จะมีเคสตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ว่า ว่าตายแล้วฟื้นแล้วก็ตายจริง ส่วนที่ ที่เคสที่ที่ ของลุงเขาเจ้าเองอ่ะเมื่อเมื่อ เขาเจ้าเคยออกคลิปไปแล้วเนี่ยว่าปรากฏว่าที่จะเล่าเพิ่มเติมนะว่า คือลุงของเจ้าเนี่ย เขาไปทำบุญไปทำบุญวันสงกรานต์มากลับมาแล้วมานอน นอนหลับไป ที่บ้านเขาก็ปิดประตู ปิดประตูใส่กลอนนะฮะใส่กลอนแล้วก็เปิดพัดลมแล้วก็หลับไป แล้วเหมือนเหมือนเหมือนว่าเขาฝันนะครับ เหมือนเขาฝันแล้วก็มีคนมาเรียกแล้วเขาก็เปิดประตูได้นะครับเหมือนว่า เขาสามารถออกจากประตูได้ก็คือก็หมายความว่าคือวิญญาณนะครับวิญญาณเขาออกจากร่างเขาก็เปิดประตูก็มียมทูตผู้หญิงเนี่ย สองสองคนก็มาจับตัวเขานะครับอยู่ซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถม้านะครับรถม้าแล้วก็ ในรถม้านี่ก็จะมีมีที่นั่ง มีเหมือนเหมือนเป็นห้องอ่ะเป็นที่นั่งแล้วมีวิญญาณตัวจับมาสามสี่สี่ สี่คนนะครับก็ใส่สวมหัวควายแล้วก็ แล้วก็ขับไปตามเส้นทางมืดเปลี่ยวแล้วก็เส้นทางนั้นก็มีแสงไฟนะครับ ส่องเป็นทางยาวไปไปในเมืองยมโลกนะครับ ซึ่งซึ่งนานพอสมควรเหมือนกันแต่นี้ก็อาจารย์เล่าเพิ่มเติมนะครับว่า ว่าเท่าที่ที่อาจารย์ดูจากพลังจักรวาลเนี่ยเขาไปเขาไปจริง แล้วก็ ไปถึงเมืองยมโลกก็จะเป็นเมืองเหมือนกำแพงเมืองนะก็มียามเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับเข้าไปข้างในก็จะมีพวกบรรดาวิญญาณต่างๆเนี่ยอยู่มากมายเขาก็จับพวก ผู้ชายทั้งนั้นเลยครับผู้ชายก็จับบางคนก็ตัดสินให้ไป เฆี่ยนตีไปลงโทษ ไปแบกหินที่ก็ไปไถนา แล้วก็ ทำโทษ มันก็มีพวก ขึ้นต้นงิ้วก็มีนะครับขึ้นต้นงิ้ว เฆี่ยนตีเอาเอาน้ำร้อนกรอกปากแล้วก็มีกระทะทองแดงด้วยแต่ว่าในนั้นน่ะมันจะเป็น พวก ยมทูตนี่เป็นผู้หญิงนะครับก็จับ จับผู้ชายมาลงโทษนะครับมันก็มีเครื่องเครื่องทรมานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทะทองแดงปีนต้นงิ้วมีเฆี่ยนตีแบกหินแล้วก็ไถนาต่างๆเนี่ย อันนี้พอดีลุงลุงพระเจ้าเนี่ยเขาเลยเข้าไป รอคำตัดสินพอดีก็มีแสงออกมาจาก หัวควายที่สวมไว้ที่สวมไว้นะครับ ที่สวมไว้ก็ ก็คือ ยมทูตมัจจุราชยมทูตที่เป็นผู้หญิงเขาก็บอกว่าให้ให้ถอดหมวกดูพอถอดหมวกมาปั๊บ มีเขาบอกเอาลุง อ่าลุงทำไมมีแสงออกมาบอกอ๋อ ผมผมผมก็ไม่ไม่อยากจะตายนะครับ ผม ทำบุญเยอะผมขอ ขอ ขอชีวิตนะครับขอกลับขึ้นไปบนโลกมนุษย์ต่อ นะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ตา อ่าลุงผมเนี่ยเขาก็ขอขอชีวิตว่า เออให้ทำบุญเสร็จก่อนแล้วเขาถึงจะลงมานะครับ พญายมก็บอกว่าเอ้าให้โอกาสไปทำบุญก่อน แล้วก็จะให้ลงมา อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจะลงนรกหรือขึ้นสวรรค์เนี่ยต้องดูบุญกรรมของ ของลุงก่อนว่า ถ้ามีบุญเยอะก็ขึ้นสวรรค์ทำบุญน้อยก็ลงนรก ปรากฏว่าเขาก็พาไปส่งพาไปส่งบ้านให้ให้ยมทูตพาไปส่ง ก็ขี่รถม้ากลับไปออกจากเมืองแล้วก็เข้าไปส่งที่บ้านแล้วนอน พอเข้าร่างปั๊บเขาก็ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาก็เขาก็รู้สึกตัวว่าเอ้า เขานอนไปสามวันสามคืนนะครับแต่ดีที่เขาปิดประตูบ้านไว้ไม่มีใครมาถ้าถ้ามีคนมาเขาเอาเหล้าเอาร่างร่างกายเนี่ยไปเผาเขาก็จะเข้าร่างไม่ได้ปรากฏว่าเขายังไม่ ยังไม่เสียชีวิต ประตูเขาล็อกก็ไม่รู้ว่าลุงเนี่ยอยู่เขาก็ทำความสะอาดที่เยี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำอาหารแล้ว จากนั้นแล้วเขาก็ออกจากบ้านนะครับออกจากบ้านไปเขาก็ไปทำบุญประมาณหลายเดือนนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เขาก็มาหาอาจารย์เขาก็มาเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับไปเจออาจารย์ที่บ้านอาจารย์เนี่ย นี่อาจารย์เลยก็เช็คเช็คจากพลังจักรวาลแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องจริงที่ที่อาจารย์เล่าไปเนี่ย ก็เป็นตามนี้ว่าอ๋อเขาเขาตายจริงแล้วก็ฟื้นขึ้นมา แต่เขาให้คำมั่นสัญญากับมัจจุราชว่าเขาจะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้ลุงลุงก็บอกเขาเขาก็ยังยังไม่อยากกลับแล้วเขาทำบุญต่อแต่นั้นไม่นานประมาณปีนึงเนี่ยก็ก็มีญาติมาแจ้งว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็ไปทำ ทำฌาปนกิจศพไปเรียบร้อยข้าพเจ้าก็เขาแผ่บุญกุศลไปให้กับลุงแล้ว ปรากฏว่าข้าพเจ้าเลยเช็คด้วยพลังจักรวาลเช็คด้วยแหวนแล้วปรากฏว่า เขาไปที่เมืองยมโลกอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้ว พญายมก็ส่งเขาขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับเขาก็เสวยสุขแต่เขาก็เปลี่ยนร่างนะครับเขาเปลี่ยนร่างเป็น เป็นเหมือนคนหนุ่มหนุ่มสาวอย่างเงี้ย จากคนที่อายุเยอะมากๆเนี่ยพอขึ้นสวรรค์มาเขาเปลี่ยนร่างเขาเป็นอยู่บนสวรรค์เขาเช็คดูแล้วเขาก็ยังสุขสบายอยู่ในแห่งแห่งสวนสวรรค์นี่นะครับ นะครับแล้วแล้วข้าพเจ้าก็ ก็เลยสื่อกับท่านท่านบอกว่าท่านไม่มาแล้วท่านอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยอยู่ชั้นดาวดึงส์ อันนี้สื่อจากพลังจักรวาลนะครับ ซึ่ง ซึ่งในโลกมนุษย์เนี่ยเออทางญาติพี่น้องเขาก็ทำพิธีฌาปนกิจ เผาแล้วกระดูกไปเก็บ ที่เจดีย์แล้วก็เอา เอาอังคารไปลอยน้ำอันนี้ตามประเพณีทางเกี่ยวกับคนตายนะครับแต่ในส่วนของโลกวิญญาณนะขึ้นสวรรค์ไปแล้วอันนี้ก็จะมี มีอย่างนี้ครับ ก็ ตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายเนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วก็มีบางคนก็ ตายจริงๆก็มี ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เรื่องเรื่องการเกิดการตายเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราก็ต้องปลงครับมีอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับแล้วต้องหมั่นทำคุณงามความดีให้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ บำเพ็ญทานศีลภาวนา นั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ถ้าบางคนอยากเห็นผี อยากเห็นวิญญาณ คุณจะต้องต้องฝึกนั่งกรรมฐานสมาธิ แล้วก็จะเห็นจะสื่อกับวิญญาณได้อย่างอาจารย์เนี่ยใช้ ใช้พลังจักรวาลเนี่ย ฝึกมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็ก็จะรู้จะเห็นเห็นจากญาณนะครับที่ที่เห็นเนี่ยเห็นเห็นว่า ไปตกนรกขึ้นสวรรค์เนี่ยเห็นจากญาณนะครับญาณเราสื่อลงไปแล้วก็สามารถเห็น นะครับ และส่วนที่ ที่ว่าตายแล้วฟื้นแล้วมีเห็นว่าอาจารย์ลงไปเนี่ยก็อาจจะเป็นองค์เทพนะ ท่านก็กลายร่างเป็น เหมือนเหมือนเหมือนตามที่ที่สมาธิเขาคิดถึงอาจารย์อยู่ก็เห็นเป็นรูปอาจารย์จริงๆแล้วคือองค์เทพนั่นแหละเขาลงไปช่วยชีวิตมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดการตายเนี่ย มันเป็นของธรรมดานะครับ แต่ว่าก็เล่าให้ฟังว่า จิตวิญญาณมนุษย์เนี่ยถ้าอยากอายุยืนเนี่ยก็จะมีการ ทำบุญต่ออายุนะครับปล่อยปลา ปล่อยนก ถ่ายชีวิตโคนะครับและจุดเติมน้ำมันตะเกียง เติมน้ำมันตะเกียงก็ ก็หมายความว่า อายุจะยืนไปและการ เขาบอกสร้าง สร้างโบสถ์สร้างศาลาก็ได้บุญแต่ถ้าสร้าง ช่วยเหลือมนุษย์ยิ่งได้บุญมากกว่า การต่อดวงชะตานั้น บางคนก็ทำทุกเดือน ทำทุกปีอันนี้ก็เป็นเคสของของว่าการสร้างบุญแล้วทำให้อายุยืนครับอาจารย์ก็เล่ามาหลายเคสนะครับ ก็หลังหลังจากที่ที่ทำเคสมาหลาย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 สิบ หลายสิบเคสนะครับวันนี้ก็อาจารย์ก็มาเล่า เรื่องเรื่องโรคจิตวิญญาณนะครับอีกสักสองสามเคสก็สุดท้ายนี้ ถ้าพี่น้องสนใจ ที่จะ ดูรายการของอาจารย์สุรัตน์พันธ์จักรวาลนั้นก็ติดตามได้นะครับอยู่ใน YouTube Facebook TikTok อะไรต่างๆเนี่ยก็ติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คอมเมนต์ได้นะครับหรือมีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์ ว่าคนตายตายแล้วไปไหน หรือเป็นโรคของการแก้กรรม จะแก้ยังไงอาจารย์ก็ให้คำปรึกษานะครับ ให้คำปรึกษาตามหลักธรรมะตามหลักของ ของเกี่ยวกับเรื่องฌานการหยั่งรู้นะครับซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งแก้ไข ด้วยตัวเราเองกรรมเนี่ยเราแก้ด้วยกรรมปัจจุบันนะครับกรรมอดีตผ่านมาอาจจะแก้ไม่ได้แต่แก้ด้วยกรรมปัจจุบันและทำปรับปรุง ตัวเราให้ดีขึ้นทำบุญกุศลให้ดีขึ้นเพราะนั้นบุญกุศลนี้จะจะให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้นะครับด้วยของพลังจักรวาลสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ตามรายการมาตลอด ขอบคุณนะครับขอสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลนะครับก็ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะทำคลิปมาให้อีก หวังว่าพี่น้องก็ อาจจะ มาชมรายการเป็นระยะระยะไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอสวัสดีนะครับ